ดูล้อนะครับ อันนี้ต้องคลายหน่อยนะครับ แถมตัวสเก็ตทูมานะครับ ดูลายชอบมาก อันนี้เรียก truck bushing โอ้โห bushing ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เขาว่าเป็น bushing ที่ดีที่สุด นี่ครับ ของแถมนะครับ ดู ชอบลายนี้มากเลย โอ้โห ข้างในยังหุ้มพลาสติกอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวต้องแกะอีกชั้นหนึ่งอ่ะ นี่คือของซิงนะครับ นี่ของซิงนะครับ ต้องแกะพลาสติกอีกชั้นหนึ่งเนี่ย สวยมาก งอ ดู truck ชัดๆดีกว่าดู truck truck ก็มีเขียนยี่ห้อเหมือนกันนะครับ นี่ sixtysix นะครับ นี่โลโก้โคตรชอบ นี่ครับ นี่ครับ ไม่อยากจะแกะพลาสติกออกเลย สงสัยไม่แกะพลาสติกออกดีกว่า โอ้โห นี่ตรงนี้ เป็นรอยเบาด้วยนะครับ ชอบล้อมากดูเนื้อ เนื้อไม่ไก่กาเลย ล้อไหนที่เฝืดก็เนี่ย อันนี้ก็คลายน็อตหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่อยากแกะก็ต้องแกะนะครับ มันจะได้เกาะเท้านะครับ ดู โลโก้ชัดๆดีกว่า ดูไม้งานดี ดูครับโลโก้ฟุบ กระดาษทรายอย่างดีเลยเนี่ย สากมือมาก คราวนี้ไม่หลุดเท้าแล้ว sixtysix อ๋อติดตรงนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเงาแค่ไหนหลัง ดูเนื้องานดีกว่า นี่ครับ เนื้องานเต็มๆครับ ดูเนื้องานโลโก้ครับ เล่นยังไงไม่ให้มีรอย ไม่ต้องเล่นครับ นี่ครับ สวยงามจิมจิม แกะเองไม่มีใครช่วย ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้ว สีมันสวยจริงๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลองเล่นซะหน่อย ลองกดดูมันแข็งนะ เนี่ยกดไม่ค่อยลงเลย ของแต่ ต้องปรับเบสิก กดไม่ค่อยลงเลย ต้องหมุนแบบนี้ลง